คุยข่าวใหญ่นะครับติดตามความคืบหน้าเงินดิจิทัลวอลเล็ตกันนะครับหลังจากมีข่าวคราวเรื่องของการขึ้นเงินเดือนข้าราชการแล้วก็เรื่องของงบประมาณ 67 โอ้จะได้เมื่อไหร่แล้วก็เรื่องเงินดิจิทัลด้วยทางภาคส่วนของเอกชนวันนี้มีความเห็นมาให้เหมือนเดิมนะครับทางด้านของประธานกรรมการบริหารบริษัท TJ Property Perfect จำกัดและบริษัทแสงฟ้าการโยธาจำกัดครับคุณณัฐพลแสงฟ้าในฐานะนายกสมาพันธ์ผู้ประกอบการไทยนะครับกล่าวถึงมติครม.นะครับที่มีการขึ้นเงินเดือนของทางข้าราชการถ้าบรรจุใหม่เห็นบอกอะไรนะ 18,000 บาทเริ่มต้นนะฮะ ทางเอกชนเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าชีวิตความเป็นอยู่ของข้าราชการเนี่ยก็ลำบากนะแล้วเป็นคนที่มีต้นทุนเขาเรียกว่า มีต้นทุนทางสังคมมาสูงถูกไหมฮะไป งานบวชงานแต่งงานศพก็ตามเนี่ย ใส่200 500ก็อาจจะมองนะอันนี้พูดตามตรงถูกไหมฮะจะไปหรือจะใช้นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาก็ได้นะฮะไปล้างจานก็ได้นี่ถ้าสมมติสนิทกันนะครับใช้วิธีนั้นได้ไปช่วยงานอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ข้าราชการส่วนสำหรับทางเอกชนเองก็บอกว่าถ้ามีการขยับจริงๆเนี่ยทางเอกชนก็พร้อมขยับตามเหมือนกันส่วนเรื่องของเงินดิจิทัล อันนี้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสำคัญก็มองว่าอยากให้เร่งทำให้เร็วนะครับขณะที่เรื่องงบ67ก็ช่วยทำให้เร็วด้วยเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ก็ล่าช้ามาหลายเดือนแล้วนะครับ อีกหนึ่งความเห็นของทางกนง.ครับเมื่อวานนี้มีการแถลงครับคุณปิติดิษยทัตครับเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินครับแถลงผลการประชุมเมื่อวานนี้ว่าทางคณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ร้อยละ 2.5 ต่อปีด้วยเศรษฐกิจไทยในภาพรวมตอนนี้อยู่ในทิศทางที่ฟื้นตัวต่อเนื่องแม้ภาคการส่งออกและการผลิตนั้นยังชะลอลงโดยในปี 2567 ถึง 2568 เศรษฐกิจมีแนวโน้มขยายตัวอย่างสมดุลขึ้นจากอุปสงค์ในประเทศการท่องเที่ยวและการฟื้นตัวของภาคการส่งออกด้านการมีอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นในปี 67 ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้านอุปทานจากปรากฏการณ์เอลนิโยด้วยนะครับ ดังนั้นทางกนง.เนี่ยก็เลยประเมินว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายระดับปัจจุบันเนี่ยก็เหมาะสมแล้วกับบริบทเศรษฐกิจแบบนี้อย่างไรก็ตามมองไปถึงภาพรวมของเศรษฐกิจในอนาคตมีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ 2.4 ถึง 3.2 ในปี 66 และ 67 นี่หมายถึงเศรษฐกิจไทยนะครับทั้งนี้ในภาพรวมของโครงการเงินดิจิทัลเนี่ยถ้ามีอัตราขยายตัวในปี 67 ก็คงจะประมาณ 3.8% ลดลงจาก 4.4% ที่เคยประเมินไว้ในการประชุมคราวที่แล้วในภาพรวมเศรษฐกิจไทยอยู่ในทิศทางฟื้นตัวได้รับแรงส่งจากการบริโภคภาคเอกชนที่ตอนนี้ขยายตัวค่อนข้างดีครับขณะที่ภาคการส่งออกสินค้าและภาคการท่องเที่ยวตอนนี้ฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดการไว้ส่วนหนึ่งจากเศรษฐกิจจีนและเรื่องของวัฏจักรอิเล็กทรอนิกส์โลกที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ในระยะต่อไปเศรษฐกิจก็คงจะมีแนวโน้มที่ขยายตัวสมดุลมากขึ้นครับ ด้านอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานที่ยังไม่รวมผลของโครงการเงินดิจิทัลคาดว่าจะประมาณ 1.3% ในปี 66 และ 1.2% ในปี 67 นะครับแต่ว่าถ้ามีเงินดิจิทัลเข้ามาเนี่ยก็คงจะเพิ่มขึ้นแต่เท่าไหร่นั้นก็เดี๋ยวทางกนง.คงรายงานให้ท่านทราบอีกต่อไป ระบบการเงินโดยรวมตอนนี้ของเรามีเสถียรภาพครับธนาคารพาณิชย์มีระดับเงินกองทุนและเงินสำรองที่เข้มแข็งภายใต้กรอบการดำเนินนโยบายการเงินที่มีเป้าหมายเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาควบคู่กับการดูแลเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนและรักษาเสถียรภาพระบบการเงินคณะกรรมการประเมินว่าเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัวกลับเข้าสู่ระดับศักยภาพและอัตราเงินเฟ้อขณะนี้ก็อยู่ในกรอบเป้าหมายครับ
ที่มีเงื่อนไขในการใช้งานเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ
ให้หรือไม่ให้ได้หรือไม่ได้นะคะเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันมา
โครงการ Digital Wallet ไม่ใช่เป็นแค่ความฝันแต่กำลังเป็นความจริงครับ
คงเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับประเด็นเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท
เราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน 10,000 บาท
ก่อนที่ท่านนายกจะเดินทางไปที่อุตรดิตถ์นะครับท่านไปเชียงใหม่มาก่อนแล้วท่านก็โพสต์ใน X ของท่านนะครับท่านโพสต์บ่อยท่านโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของ PM 2.5 ครับบอกว่าตอนนี้ออกจากเชียงใหม่แล้วแล้วก็เดินทางมาถึงอุตรดิตถ์กินอาหารเช้ากับผู้ว่าเชียงใหม่ได้กำชับไปเรื่องของ PM 2.5 มาตรการต่างๆต้องไปพร้อมกันแล้วก็ได้บอกผู้ว่าด้วยว่าเดี๋ยวต้นปีเดี๋ยวมาใหม่นะถ้าท่านมีอะไรที่อยากจะให้ช่วยเหลืออย่าลังเลที่จะบอกได้เลยพร้อมที่จะปฏิบัติในการคืนสิทธิพื้นฐานอากาศที่สะอาดให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ โดยเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนท่านนายกก็เป็นประธานประชุมมอบนโยบายเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี 67 นายกยืนยันว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของอากาศสะอาดเพราะว่าจริงๆก็ถือเป็นสิทธิพื้นฐานของทุกคนแต่ว่าเรื่องที่ควรจะได้ที่สุดก็คือเรื่องของอากาศสะอาดเพราะเป็นของฟรีถ้ารัฐบาลไม่ให้ความสนใจหรือไม่สามารถทำให้ดีขึ้นได้เนี่ยก็จะกลายเป็นปัญหาขอให้ทุกคนนั้นที่อยู่ตรงนี้ตระหนักและเข้าใจว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกๆครับ เรื่องของ Soft Power บ้างนะครับท่านโฆษกชัยวัชรงค์ครับบอกว่ารัฐบาลภายใต้การผนึกกำลังการของการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติคณะกรรมการกีฬามวยและก็อีกหลายหน่วยงานนะครับมีการมุ่งดำเนินโครงการเผยแพร่ศิลปะมวยไทยสู่ต่างประเทศครับเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬามวยไทยและเผยแพร่สู่ระดับนานาชาติในฐานะ Soft Power พร้อมต่อยอดสินค้าและบริการด้านมวยไทยสู่สากลเพื่อสร้างรายได้ให้กับบุคลากรมวยไทยและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศด้วยอุตสาหกรรมมวยไทยอย่างเป็นรูปธรรมครับ ท่านโฆษกบอกต่อครับว่าการเผยแพร่ศิลปะมวยไทยสู่ต่างประเทศไทยก็ดำเนินการมาแล้วอย่างต่อเนื่องหลายที่นะครับการแข่งขันในที่ต่างๆทั่วโลกซึ่งในโอกาสนี้ทางประเทศไทยก็กำหนดให้มาตรฐานมวยไทยเป็นมาตรฐานที่ผู้เกี่ยวข้องทุกคนยึดถือปฏิบัติและมีการจัดแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยโบราณและคีตะมวยไทยก็คือการแสดงนะครับรวมทั้งเปิดคลินิกสอนทักษะมวยไทยให้กับคนที่สนใจเข้าร่วมเรียนรู้ทักษะมวยไทยก็ได้รับการตอบรับอย่างดีจากทั้งชมรมสมาคมกีฬาต่างๆส่งคนเข้ามาร่วมการอบรมนะครับโดยคนที่เข้ามาอบรมก็จะได้เรียนรู้ทักษะมวยไทยทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจากผู้เชี่ยวชาญในด้านกีฬามวยไทยจากประเทศไทยโดยตรงครับ ทางเกษตรกรบ้างครับตอนนี้รัฐบาลเริ่มโอนเงินตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 66/67 ภาษาชาวบ้านคือรัฐบาลช่วยในไร่ละพันไร่ละพันสูงสุด20 ไร่คือ 20,000 เนี่ยตัวนี้โอนเงินให้ชาวนาทั่วประเทศไปหลายรอบแล้วนะครับแบ่งเป็นหลายครั้งวงเงินรวมกว่า 54,000 ล้านบาทนะครับเอาแบ่งเป็น 5 รอบนะครับ ครั้งที่ 1 โอนไปแล้วครับเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนนี่ 7,900 กว่าล้านในทุกพื้นที่ทั่วประเทศครับ 600,000 กว่าบ้านนี่ครั้งที่ 2 ครับวันถัดมา 29 พฤศจิกายน 8,400 กว่าล้าน รวม 700,000 กว่าบ้านครับในพื้นที่ของภาคเหนือ แล้วก็ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 นี่ก็ถัดมาเรื่อยๆจะเป็นของภาคอีสานทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับชาวนาค่อนข้างเยอะนะครับภาคอีสานก็แบ่งเป็นหลายครั้งเฉพาะภาคอีสานเองเนี่ย3 ครั้งนะครับส่วนภาคอื่นก็ได้รับตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแหละวันที่ 28 พฤศจิกายนส่วนท่านที่ยังไม่ได้รับหรืออาจจะได้รับแล้วก็ตามแต่อยากจะเช็คนะครับว่ามันเช็คได้ทางไหนท่านตรวจสอบผลการโอนเงินได้นะครับทางแอปพลิเคชันของทางธกส.เขาชื่อว่า BAAC นะครับเข้าไปโหลดได้ทั้ง Android ทั้ง iPhone โหลดได้หมดเลยครับเป็นแอปพลิเคชันของทางธกส.เขาแล้วก็ทางเว็บไซต์ก็ได้ครับเว็บไซต์นี้ CHONGKHO อ่านเป็นภาษาไทยว่าอะไรฮะ ไม่เป็นไรฮะเอาเว็บนี้แหละนะ <laughs> เข้าไปครับเข้าไปที่เว็บนี้แล้วก็จะมีช่องให้ท่านกรอกบัตรประชาชนเลขบัตรประชาชน13 หลักแล้วคลิกค้นหาเลยมันจะขึ้นมาถ้าหากว่าโอนแล้วเนี่ยก็จะมีข้อมูลเด้งขึ้นมาหรือยังไม่โอนก็จะมีข้อมูลที่ท่านทราบนะครับว่ารอรอบโอนในวันไหนอยู่นะครับ เรื่องของข้าวกันต่อนะครับราคาข้าวเปลือกท่านผู้ชมตอนนี้ มีการเปิดเผยว่าราคานั้นปรับตัวสูงขึ้นทุกประเภทครับจากเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ 8,000 บาทถึง 9,500 บาทเพิ่มเป็นตันละ 12,000 บาทสูงสุดในรอบ 17 ปีครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันซึ่งนี่ก็เป็นผลจากหลายปัจจัยครับทั้งทางเวียดนามนี่คู่แข่งสำคัญของเราเวียดนามตอนนี้เนี่ยราคาข้าวเขาสูงกว่าเราประมาณตันละ 70-90 ดอลลาร์ เพราะผลผลิตเริ่มน้อยครับไม่เพียงพอต่อความต้องการราคาสูง ส่วนอินเดียตอนนี้ก็มีนโยบายงดส่งออกข้าว นี่เป็นนโยบายภายในของเขาเราก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นจากปรากฏการณ์เอลนิโยหรือเปล่า ก็เลยไม่อยากส่งออกสินค้าประเภทอาหารมาก เก็บไว้กินเองดีกว่า อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับราคาข้าวตอนนี้ที่ปรับสูงขึ้น ก็จูงใจให้เกษตรกรลงทุนทำนาปรังครั้งที่1ซึ่งก็ควรที่จะตัดสินใจอย่างรอบคอบนะครับ อย่าลืมนะครับท่านครับพี่น้องเกษตรกรท่านปลูกข้าวปลูกได้ครับก็ให้คำนึงถึงเรื่องน้ำนี่แหละเป็นปัจจัยสำคัญ ส่วนเรื่องของการส่งออกครับในปี 67 มองว่าจะลดลงจากปีนี้อยู่ที่ 7.5 ล้านตัน เนื่องจากข้าวจะออกสู่ตลาดโลกมากขึ้น โดยสิ้นปี 66 ถึงต้นปี 67 เดือนมกราข้าวเวียดนามจะเริ่มกลับมาเก็บเกี่ยวอีกครั้ง เราก็ไม่ทราบนะครับว่าปริมาณนั้นมันจะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ พลาดไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับกับที่นี่ครับ1ปีมีแค่1ครั้งกับงานวันสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีปี 2566 ครับโดยเฉพาะวันที่ 16 ธันวาคมนี้พบกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันและปราบปรามคดีอาญาทุจริตสำหรับคนทำงานสายปกครองหน่วยงานท้องถิ่นตำรวจทนายความหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปครับมาทำความรู้จักกับศาลคดีอาญาทุจริตที่เจ้าพนักงานต้องรู้จักที่หอประชุมสิริรำไพพรรณมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีครับตอนนี้ถ้าท่านสนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้เลยนะครับที่ QR Code ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับต้องลงทะเบียนนะครับเปิดรับลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ 8 ธันวาคมนี้ครับ ผมให้ท่านผู้ชมดูผังรายการ NBT ภาคกลางนะครับนี่เดือนใหม่แล้วนะครับเดือนธันวาคมมีการปรับผังเยอะเลยนะครับ แล้วก็รายการใหม่ๆโอ้พูดไม่หมดนะฮะหลายรายการเอาว่า สำคัญที่สุดแล้วกันไม่รู้ว่าชอบดูละครท่านอาจจะดูอย่างอื่นก็ดูไปนะครับผมจะดูซีรีส์ดูละคร Mining Town ครับท่านเห็นกรอบซ้ายมือด้านบนไหมครับ Mining Town นี่เป็นซีรีส์นะครับจากประเทศจีนโหได้รับความนิยมมากฉายที่จีนเนี่ยคนดูแบบล้นหลามถล่มทลายมากที่นี่จะออกอากาศนะครับเริ่มคืนนี้เลย5 ทุ่มธรรมดาท่านเปิดมาที่นี่5 ทุ่มเนี่ยท่านจะได้เจอสนามข่าวท้องถิ่นรีรันให้ท่านดูซ้ำแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีละเปิดมาจะเจอ Mining Town นะครับเริ่มคืนนี้5 ทุ่มครับแล้วก็กรอบไหนๆพูดถึงกรอบด้านล่างก็อย่าลืมนะครับคนคุยข่าวยังอยู่นะครับยังไม่ไปไหน3คนนั่นนะครับอาจารย์ถึงศุกร์บ่ายโมงเปิดมาที่นี่ก็ยังเจอกันนะครับเดี๋ยวให้ดู teaser ดีไหมฮะ teaser ของ Mining Town ครับซีรีส์จีน5 ทุ่มคืนนี้เจอกันที่นี่ครับ
上帝用彩四海哈留呀。
เมื่อดินแดนของบรรพชน
จะทำอะไร อะไรจะเอาอะไร
มิอาจหล่อเลี้ยงชีวิตของลูกหลานได้อีกต่อไป
หมู่บ้านทั้งหมดในบริเวณนี้ก็จะถูกจัดแบ่งทีละหมู่บ้าน ยกย้ายไปอยู่ที่ราบใหญ่ตรงอี้เฉียนอิง
ไหนบอกมาสิจะย้ายถิ่นหรือเปล่าฮะ
ให้ตายก็ไม่ไปฆ่าคนติดคุกก็ไม่ไป
ทางเลือกคือทนอยู่หรือจากไป
นี่แค่เกลี้ยกล่อมให้ไปใช้ชีวิตดีๆเอง ทำไมยากนักนะถ้าไปถึงที่นั่นเนี่ยก็ไม่จนแล้ว
สู่ดินแดนใหม่ ดินแดนแห่งความหวัง
ลองคิดดูนะถ้ารดน้ำลงดินได้ต้องเป็นอีกที่ที่อุดมสมบูรณ์แน่เลย
คนพวกนี้นะรัฐบาลไม่ควรจะห่วงใยหรอก เกิดมาเพื่อเป็นคนจน
ฉันจะให้เวลาเธอ3 วัน ไปตามคนที่หนีไปกลับมาให้ครบทั้งหมดขาดไปหลังเดียวระวังตัวไว้ให้ดี
พวกเขาจะสามารถเปลี่ยนอนาคตตัวเองได้หรือไม่ ติดตามได้ในละคร Mining Town ทุกวันเวลา 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาทางช่อง 11 NBT ภาคกลาง เริ่ม 1 ธันวาคมนี้
วันนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับเข้ามาคุยข่าวกันต่อครับ